ล่างลงไปเลยครับ
เดี๋ยวรอบนี้รอบนี้เดี๋ยวรอบนี้ลง โอ้ น่าน่าจะได้เซตหนึ่งมั้ย หมดเลยลงไม่ลง คือบางทีตีจับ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 บางทีมันไม่เออ
อืม
เราจะได้ดูมือเราด้วยนะมันไปยังไง
อืม
<laughs> แต่ถ้าหยอดได้ก็หยอดไปแต่ถ้าลูกหนักได้ก็หนักไป
ดี ลงครับ
อืม ไม่งั้นยืดเยื้อ
รีบเชื่อ
<laughs> เออต้องรีบจบ เฮ้ยกลับกลับไปบ้านยังไงบ้างทำอาหารอะไรกินมื้อเที่ยง
ไม่เอา
อยู่คนเดียวแล้วอยู่กับกับพ่อแม่
ก็แม่พ่ออยู่อีกบ้านหนึ่งพ่อเขาซื้อบ้านมา
แต่ก็เราแวกนั้นแหละ
ก็โสดด้วยแล้ว
ฮะ
ใช้ชีวิตชิวๆพอเป็นครูแล้วพอโสดโหสบายงานมีเวลาเคลียร์
อ๋อ ไปถึงใครเราหรือใคร
เราผมเลย
มีงานเป็นหลักเป็นแหล่งครอบครัว
ขับเหงาขับไปเลยนะไปปลาปลาไปนู่น
ฮะ ที่ไหน
ไปหาไปตลาดเรือบิน
จะทำอะไร
ซื้อ หา แก้ซิงเหงา
อ๋อ
วันไทย
นึกว่า
เหนื่อยพวกขับลงมาไทยเดินออก
<laughs> ขับรถไปไม่ใกล้ไม่ใกล้เหมือนกันนะ จะเริ่มกันนะ ที่ออกแล้วออกเทพรักษ์ใช่ไหม
ได้ออกไปรัก ผมเคยเรียนแถวแถวคลองส่งน้ำเนี่ย
อ๋อ
เรียนมอราชภัฏเรียนมอราชภัฏมาเลยไม่ค่อย
อ๋อราชภัฏใช่ไหม
ใช่ ไม่ไอตรง
ตอนนั้นมันธนบุรีใช่ไหม
ใช่
เมื่อก่อนวันครูก็ไปจัดที่นั่น
เอาละครับ
สมัยตอนพ่อเป็นครูก็ไปจัดที่
แสดงว่ามีมานานแล้ว
นานแล้ว ของใครของ ใครใครเขา เริ่มก่อตั้ง แล้วก็มีผอเมื่อก่อนเขา เขา นามสกุลจงรักดีไพวันพ่อไพวันเขาไปเป็น ไปเป็น เป็น ไม่เรียกอะไรอธิการหรืออะไรไม่รู้ ถ้าเขาอยู่ แถววัดหลวงพ่อโตอ่ะที่เขา
อ๋อ
เออนามสกุลจงรักดีที่เขาขายเหล้าขายน้ำแข็งส่งอะไร
อ๋อมันคือตรงรักดี อ๋ออ๋อตรงตรงรักดี
เออ
ตรงโซนแถวพวกเทศบาล
เออแถวๆนั่นแหละเข้าไป
ฝั่งบ้านผู้ใหญ่ไพโรจน์
เออเออก็นั่นแหละไพโรจน์
อ๋อเหรอ
เออ ใหญ่ไพโรจน์เออใช่
อ๋อเหรอ
อืม เขานามสกุลจงรักดีเขาเป็นน้องชายของพ่อไพวันเมื่อก่อนเขาเป็นผออยู่วัดหลวงพ่อโตอ่ะ
อ๋อ
เออ
แล้วประถมพ่อจบประถมโตอ่ะ
นะ
ประถมพ่อ
ประถมเรียนวัดวัดกลางปหนึ่งถึงปสี่ แล้วก็ปห้าหกเจ็ดไปวัดหลวงพ่อโตเมื่อก่อนวัดกลางยังไม่มี วัดกลางมีแค่ปหนึ่งถึงปสี่ แล้วก็มาเรียนห้าหกเจ็ดที่วัดหลวงพ่อโต แล้วก็ไปเข้า มศหนึ่งปพมศหนึ่งถึงมศสามเมื่อก่อนมีแค่มศสาม ยังไม่เป็นยังไม่เป็นอะไรนะ
อ๋อ
เออไม่เป็นไม่เป็นแบบนี้เมื่อก่อนเขาเรียกมศ มัธยมศึกษา มศ
มอเจ็ด
มศมศหนึ่งถึงมศสามแค่นั้น ไม่มีไม่มีมศอื่นยังไม่มีตอนนั้นมปลายยังไม่มี
โอ้ยเด้งมาเลยปลาย
ตอนนั้นเด็กเด็กไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อาคารเรียนที่ว่าอาคารเรียนหลังแรกไอ้ตรงที่ อยู่ตรงที่พระครูแจ้สร้างเจดีย์ ตรงนั้นนะเมื่อก่อนเป็น
อ่า ก็เป็นโรงเรียน
อาคารเดิม
มหาลัยผมมาเห็นว่า อาจารย์อาจารย์สุ อาจารย์สุโขวุฒิโชค
อ่ารู้จักนะครับเขาสอนเมื่อก่อนเขาสอนนปพนั่นแหละ สอนพละ
เขาสอนก่อนผมมา
นะ
อาจารย์สุ
อ่า
เขาไม่สอน
สอนดิ
เขาสอนเลย
ถ้าสอนไง เขาสอนพละไง พ่อเขาอ่ะเป็นครูประถม
อ๋อ
อ่าที่ครูไข่ แต่ครูโขนี่เขาสอนมัธยม
แต่แกไม่ได้เป็นผอหรือเป็น
ไปเป็นสวนกุหลาบไง
อ๋อผอสุรา
เออเขาพอจาก พอพอไปแล้วมีสวนกุหลาบสร้างใหม่ ท้ายบ้านอ่ะสวนกุหลาบท้ายบ้านอืม แกก็ไปเป็นผอที่นั่น อืม วันนี้ว่าป่วยป่ะป่วยไม่รู้อืม ไม่รู้จะไปไหน
ตอนนั้นแกมาพายเรือแรกเขาแก
เออเออ อายุเยอะ
มาทุกปีพร้อมกับอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์โสพล
อ๋อโสพลโสพล
มาคู่กัน มีมีมีที่ไหนมีสุโขทัยมีโสพลนั่งขำ
อ่า อ๋อหากินกันอยู่แถววัดอ่ะ
ก็เป็นเพราะวันนั้นก็ผมยังเห็นอาจารย์สุโขเป็น ในประกาศอะไรสักอย่างโฆษกที่ประกาศ
อ๋อ
อาจารย์ อาจารย์โสพล
ไปไวยาวัจกร อ้าวไป